ตัดได้ยัง ตัดได้แล้วนะ ต้องขอบคุณพี่ใบ้ที่มาเป็นเกียรติตัดเครือกล้วยเครือแรกของสวน ถ้าเป็นภาษาชาวสวนเขาจะเรียกว่าเปิดมีดแรก ให้ผมช่วยไหม พี่ใบ้บอกไม่ต้องนะครับ พี่ใบ้ขอโชว์เดี่ยวแล้วกันวันนี้ อ่ะ มาดูกัน <laughs> เฮ้ย ใจเย็นดิ โอ้โห ไม่แกะเชือกก่อนเลย เอาตัดเชือกก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 อ่ะ ตัดเชือกก่อนนะครับ แล้วก็โน้มลงเลย <laughs> เออ ใจเย็น ใจเย็น ฮึบ อุ้ย โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ยาง อ๋อ ระวังยางใช่ไหม อ๋อ ระวังยาง <laughs> ดูใส่หัว อ๋อ ยางจะหยดใส่หัว เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับ ว่าเครือกล้วยที่แก่แล้วที่พร้อมให้ตัดแล้วนะครับ พี่ใบ้ เราจะดูได้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยว เราจะดูยังไงว่ากล้วยแก่แล้ว ดูยังไง ดูแบบไหน วิธีสังเกต อ๋อ คือไม่มีเหลี่ยม จะต้องกลม อ๋อ ไม่มีเหลี่ยม จะต้องกลม ก็คือเทคนิคง่ายๆ ก็คือกล้วยเนี่ย ตอนมันเล็กเนี่ย มันจะมีเหลี่ยมนะครับ พอมันโตขึ้น มันใหญ่ขึ้น เหลี่ยมมันก็จะหายไปนะครับ เวลาเราดู เราก็จะดูลูกกล้วยนะครับ ถ้ามันไม่มีเหลี่ยมนะครับ แสดงว่ากล้วยแก่ พร้อมให้ตัดนะครับ นี่นะครับ ใช่ไหมพี่ใบ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่ใบ้เนาะ ที่มาเป็นเกียรติ ไปไหนอีกแล้ว อ๋อ วางไว้ก่อน อ๋อ โอเค พี่ใบ้ ตะเบะ มาตะเบะก่อน เอากล้วย เอากล้วยมาตะเบะด้วยดิ เอากล้วยมาตะเบะด้วย จะปิดคลิปแล้ว เร็วๆ เอานี่ เอาไปแบกไว้ แบกกล้วยไว้ มานี่ อย่ามายืนตรง แบกกล้วยไว้ เอาของมาให้ผมถือ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่า สวัสดีครับ ตะเบะดิ ตะเบะ ก็ขอคำว่า สวัสดีครับ